จะได้ไล่ล่องลอยล้างรถไฟวางล้างันไฟทุกสิ่งทุกียร์งปวดแต่อะไรในอะไรมันก็เกิดดับเกิดดับอันนี้จังอยู่นั่นแหละอันนี้จังจนปวดเสียดเวียนเขาหัวแหละปวดแต่อะไรในอะไรก็อันนี้จังอยู่นั่นแหละปวดเสียดเวียนเขาหัวแหละ ไม่ก well so ็ไม่แชร์อะไรในไม่ในไม่ไม่เลยหรือแต่พี่นอยทุกอย่างไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่จะได้ไล่ล่องลอยล้างกันไปเรื่อยๆสิ่งที่ ไม่เกี่ยวกับจิตใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตปลดจิตก็เป็นวิญญแต่เวลาปลดจริงๆก็ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตไปพร้อมกับจิต,ตที่เป็นเซลล์พูดใหม่ก็ไม่แช่อะไรเนี่ยไม่เลยไม่ไม่ใหม,ม,ม่มันทั้งไหม่ทั้งไม่ไม แล้วก็แบบไม่มีความเขรยตรงก็ไม่เอาร่องสิไจ่ได้ไม่มีความเกรีอดอใหม่ก็ไม่เอาไหม่สิไม่ได้ไม่มีความเพรียดอใหม่ไม่เอาไหม่ร่องไม่เอาร่องไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเจ้า มีควาเพ็นรออกไร่ล่องลอยออกไม่ใช่อะไรในอะไรอะไรในอะไรเพื่อจมปากตนอองนเวียนเรืมันจ้าออกจากตัวจ้าเองให้มันร่องออกกับตัวร่องเองร่องไม่เอาร,อร่องเรียร่องออกจากตัวร่องเองเรียงร่องไม่เอาร่องนะ ຈ້າງอອົາແຕ່ตัวຈ້າງເອນັ້ນຈ້າງບໍ່